เห็นเบิ่งนกเบิ่งกาแล้วก็
โอ้ลาบนี่ทำกันแซ่บๆพี่น้องวันนี้
พาน้องออกไปเดินแดด
อ๋อลาบปลาแซ่บกันครับมื้อนี้ แล้วแซ่บครับไอ้มุดซื้อมามื้อนี้โอ้ย แซ่บๆครับ โอ้ยแม่มันแซ่บเลยแม่ ต้มปลาพี่น้องกันนอนแซ่บๆครับพุ่นหลายหมูเท่าขึ้นมาอุ้ยละลายในปาก ต้มปลาเฮ็ดกินก็ต้องเฮ็ดแซ่บๆพี่น้องเบิ่งเนี่ยโอ้ยใส่หัวสมุนไพรคือสิแซ่บคักเนาะ เบ้อ แซ่บๆครับพุ่นละพุงปลา แซ่บๆครับ อืมแซ่บๆกันเด้อครับพี่น้องเบิ่งพุ่นแซ่บครับอืม ที่เด็ดลูกวันตอน <laughs> รอรอโอ้ยแซ่บๆกันครับอืมแซ่บครับ แซ่บครับซิมันกันนะเขา อืม แซ่บแซ่บแม่อืมแซ่บครับ ความแซ่บโอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บครับแซ่บแม่ลาบปลาวันนี้ย้อนคนสวยเฮ็ดสู้กินนี่ว้า แซ่บลงกันครับ อืมทอผงชูรสหัวสี่สิบบาทจะใส่เหมือนหัวเลยวะ แซ่บๆเหมือนกันครับ เอา เฮ้ยพี่น้องเอาวันนี้วันที่ยี่สิบห้าแล้วกัน ผ่านไปใกล้สิ้นเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บๆครับแซ่บมาจอย
แซ่บ
เรียบร้อยครับลาบไปหมูแซ่บๆพี่น้อง สูตรอีสานบ้านเฮาพี่น้อง แซ่บๆผักหลายๆต้มเอ้ยข้าวน้ำจอยจอยแซ่บบ่ลูก
แซ่บมากเลยค่ะ
แซ่บมากเลย แซ่บๆกันครับ